ฮะฮะ เรียบร้อย ปลาดุกอีกแล้ว ดุกดุกดุก นี่ อึ๊บ ฮะ มาอีกแล้วหลังสุดท้าย เรียบร้อยพี่น้องสบายดีพี่น้อง พบพอกันอีกคือเก้า มื้อนี้ก็อยู่ห้วยน้ำอีกพี่น้องเอ้ย ออกมาเลาะใส่เบ็ดคือเก้า มื้อนี้ก็มาสองคน กับลูกสายพี่น้อง ฝุ่นเกี่ยมไฟสายมาพร้อมพี่น้อง <laughs> ยามค่ำมา ตอนนี้เขาก็ ห้างเบ็ดสำเร็จละ กำลัง ล่องน้ำลงไป ยามเบ็ดขึ้นมาพี่น้อง ลุ้นผลงานนำกันมื้อนี้ สิมันหรือบ่มัน ติดตามรับเบิ่งรับชมพร้อมกันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องลุ้นนำกันมาเนี่ย หลังแรกเขาโป้ จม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 น้ำแล้ว ลุ้นแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้องเลย อึ๊บอึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยนี่ มาเลยพี่น้องเลย ปลาคอปลาคอพี่น้อง ปลา เต็มแรกมาแล้วมันมาแล้วพี่น้อง นี่ เรียบร้อยเก็บแต้มหนึ่งพี่น้องเลย จับเกาะ เออจับเบิ่งเด้อ เออ ปลาคอพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บแต้มหนึ่งพี่น้อง เอามันมัน อืมอ่ะ เก็บตีถุงเลย จิบ ไปต่อ หลักที่สองมึงเนาะ โอ้โหบันทึกหลักนี่ ไปลุ้นกันต่อขึ้นเมือ ลองขึ้นมานะ เบิ่งหลังนี้นำกันทุกคน โอ้โห คลองละ อ่ะจับเกาะ อยู่ทางนั้น จับนี่ไหมหรือจับนี่ไหม เออ โอ้บ่ถึก บ่ถึกเลย บัง อยู่ในพี่นี่ <laughs> ปลาดุกน้อย เดี๋ยวปักมือเลย เก็บอีกแต้มหนึ่ง อ่านี่มาหนึ่ง เรียบร้อย ปลาดุกอีกแล้ว นี่ เก็บอีกพี่น้องเลย ปลาดุกคือเก่า เอิงขอดไม้นี่ ใส่ขอดไม้นี่มะหนึ่ง สิมีปลาป่ะ ลุ้นนำกันทุกคน เปิดนี่บ่ถือ อ้าวเก็บ เบิ่งนี้ดู ถึกบ่ อึ๊บ ของของของ โอ้ บ่ถือเจ้ย ไป นี่สองมากเลย สองมากติดกันเลยพี่น้อง ลุ้นกัน บางนี้ก่อน คลองแล้วพี่น้องเลย คลองได้ลุ้นแล้วคลอง โอ้ทิพย์ไปมาจับกล้องดูทิพย์ เฮ้ย ฮะ จับอยู่ในนี้จะนิ่งเด้อ จับสองเบื้องไหม เออ จับเบิ่งเออ เออลุ้นกันพี่น้องเลย จกเบิ่งก่อน ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้น มาแล้วมาแล้ว เอาน้องกันพี่น้อง ปลายังปลายัง ยังบ่ทันเห็นโตเด้อ อี ข้ออีกแล้ว พี่น้องเลย ข้ออีกแล้ว
อุ้ย ปลาคอ
ลุ้นอีกแล้ว สกมาใกล้กันนี่นะ นี่ ปลาดุกพี่น้องเลย เรียบร้อย มาถึงอีกหลัง อึบ คลองอีกแล้ว บังดูพี่น้อง คลองอ๋อมีโตเจอเอา เก็บ เบิ่งหลังทางนี้บัดนี้นะ ใส่แล้ว นี่ก็บอถึก ไป ลุ้นน้ำกันพี่น้อง หลังนี้เป็นอะไร เป็นตาถึกอยู่บนนี้ <laughs> จับ เบิ่งกล้องได้ไหมจับเออตาลูกระเบิ่งพี่ เบิ่งให้มันครึ่ง นี่ โอ้ย โย หุย ถึกเสย หุย คิดว่าบ่ถึก ถึกเสย นี่ <laughs> พี่น้อง คิดว่าสิบุถึก ถึกเสย <laughs> ปลาดุก บนหน้าเสื้อพี่น้อง บนเป็นอันนี้ กระทึกเบิ่งเอาพี่น้องเลย <laughs> อ่ะเก็บ เข้าไปในนี้มาเลยนะ ลุ้นกัน บ่ถึกเยอะ เดี๋ยวได้หลัง บ่ถึกอีกแล้ว เก็บ ป้าหลังนี่คือว่า สายตึงเลยป่ะ คือว่าสายตึงคักแท้ ลองดูพี่น้อง พี่น้อง ตัวบ่ ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเลย นี่ ปลาดุกคือเก่า เรียบร้อย ดำปิก เบ็ดเราก็ใกล้ๆจะหมดแล้ว ยังอีก สองสามดังพี่น้อง ตีอยู่นี่ดังหนึ่งพี่น้อง ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว จับกล้อง เฮ้ยจับอย่านิ่งเด้อ เออ โอ้โห ปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่ เรียบร้อยพี่น้องเลย มาอีกแหละ ดำปิก อ่ะเก็บ ต่อหลังนี้ นี่พี่น้องอยู่ในนี่อีก ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว พี่น้อง ลุ้นอีกแล้ว โอ้ของไม่ไม่ละเองเนาะ เอาจับกล้องพอดู เออจับอยู่ในนั้นเลยเด้อ เอออย่าหนีเลย โอ้ โอ้โห ถือจ้อย ไปแล้ว อืม ห้องแต่พลาด ห้องแต่พลาดไปหลังนี่ หลังสุดท้ายมานี่นะ อึ๊บ มาอีกแล้วหลังสุดท้าย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ปลาดุกอีกคือเก่า เฮ้ย ถือว่า มัน ไปพี่น้องวันนี้เราไปเบิ่งผลงานเรา ได้จากโตมื้อนี้นะ ไปบัดนี้ การยามเวียนก็สำเร็จ แต่ว่าก็บ่จื้อว่าเราได้จากโต เราสิไปกวาดเบิ่งผลงานเราพี่น้อง เบิ่งนำกันอยู่ลุ่มพุ่นละ ถอกเลย ปึ๊บอู้ นี่พี่น้องเลย งานเรา หลายอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องผลงานเฮาเบิ่งเด้อปักมือเด้อลูกเด้อนี่ถือว่าห้างเวียดนามของเราเด็กโตเด็กโตนับเบิ่ง
เขาเก้าโต
เฮ้ยเด็กเก้าโตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าถือว่าผลงานเฮาได้เก้าโตพี่น้องปลาค่อสองโตอีกโอ้มือใดกะได้สองโตตลอดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี